โรงเรียนบ้านโคกทราย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ วิชาพละศึกษาชั้นป.2 โดยครู chananya sonkham และนางสาวพิมพการพิทักษ์ นักศึกษาสังเกตการสอนของโรงเรียนบ้านโคกทรายในปีการศึกษานี้นะคะ วันนี้คุณครูทั้งสองคนจะมีอะไรมาสอนนักเรียนบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนเล่นกีฬา โดยการอบอุ่นร่างกายนั่นเองค่ะ
การอบอุ่นร่างกายนะคะ เป็นการเตรียมความพร้อมก่อนออกกำลังกาย ในการอบอุ่นร่างกาย เพื่อให้ได้ผลดีที่สุด เราจะต้องใช้เวลาประมาณ 5-10 นาทีค่ะ
อย่างที่นักเรียนได้เรียนมาแล้วว่าร่างกายเราประกอบด้วยอวัยวะหลายส่วน การอบอุ่นร่างกายก็ทำได้ในอวัยวะหลายๆส่วนเช่นกัน แต่วันนี้ที่ครูจะมาสอนนักเรียนได้แก่ ท่าบริหารลำตัว เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างจากคุณครูพิมพ์ประการกันเลยค่ะ
ท่าบริหารลำตัวนะคะ ท่าที่ 1
ให้นักเรียนนะคะ ยืนตัวตรง แยกเท้าเท่ากับความกว้างของไหล่ กางแขนออกไปด้านข้างให้ขนานกับพื้น เสร็จแล้วบิดเอวไปทางขวา แขนขวาก็จะเบี่ยงไปข้างหลัง แขนซ้ายก็จะเบี่ยงมาด้านหน้านะคะ ทำสลับกันซ้ายขวาแบบนี้ ได้ไหมคะ ไปดูท่าต่อไปกันเลยค่ะ
ท่าที่ 2 นะคะ
นักเรียนยืนตัวตรงนะคะ เสร็จแล้วแยกเท้าซ้ายกับเท้าขวาออกให้ห่างกันเท่ากับความกว้างของไหล่ จากนั้นเหยียดแขนขึ้นไปข้างเหนือศีรษะนะคะ ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ก้มตัวลงเหยียดแขนทั้งสองข้าง ให้สัมผัสกับเท้าซ้าย ยกขึ้นมาเหมือนเดิม เหยียดไว้เหนือศีรษะเหมือนเดิม สลับมาทางด้านขวานะคะ เสร็จแล้วยกขึ้นไปเหมือนเดิม ทำแบบนี้สลับกันซ้ายขวานะคะ ถ้าเข้าใจแล้วไปดูท่าต่อไปกันเลยค่ะ
ท่าที่ 3 นะคะ
ให้นักเรียนยืนตัวตรง แยกเท้าเท่ากับความกว้างของไหล่เหมือนเดิม เสร็จแล้วมือทั้งสองข้างจับที่เอว ก้มตัวไปด้านหน้า แล้วหมุนตัวขึ้นไปทางขวาสุด จากนั้นเอนตัวไปด้านหลังให้สุดเลยนะคะ ทำสลับกันแบบนี้ซ้ายขวานะคะ ท่าบริหารลำตัวที่ใช้อบอุ่นร่างกายวันนี้จบไปแล้วนะคะ 3 ท่า การอบอุ่นร่างกายนะคะ นอกจากจะใช้ก่อนเล่นกีฬาแล้ว เรายังใช้เพื่อเป็นการออกกำลังกายได้อีก เพื่อให้ร่างกายเราแข็งแรง และแต่ละท่าก็ไม่ได้ยากเลย นักเรียนสามารถนำไปฝึกใช้ได้นะคะ การบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนเลือกท่าบริหารลำตัวเมื่อกี้นะคะจาก 3 ท่าเลือกมาแค่ 1 ท่าค่ะ แล้วก็ทำตามถ่ายคลิปส่งครูในไลน์กลุ่มชั้นเรียนนะคะ สำหรับวันนี้เรื่องการอบอุ่นร่างกาย ในตอนท่าบริหารลำตัว ครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ หากมีอะไรเพิ่มเติมสอบถามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ